ลิปนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า วิญญาณพี่ชายของผมมาหา แต่เขายังมีชีวิตอยู่นะครับ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนปี หกแปด นะครับเมื่อวานนี้เป็นวันเสาร์ เมื่อวานนี้ผม ผมได้ข่าว จาก หลังจากที่ตื่นมานะครับ ตื่นมาก็แม่บอกว่าทางอยู่ๆทางโรงพยาบาล แห่งหนึ่งโทรมาหาบอกว่า พี่ชายของผมเนี่ย มีภาวะ เลือดคั่งในสมองนะครับแล้วก็ตอนนี้อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ให้ญาติมาพบด่วนนะครับซึ่งอาการโคม่า จะเป็นจะตายนี้บอกไม่ได้เลยนะครับก็เป็นหนักมาก คราวนี้เมื่อเมื่อวานวันเสาร์ตอนเช้าก็ได้ แม่แม่ก็ไปตอนแรกผมจะไปส่งผมจะไปด้วยตนเองแต่เมื่อวานนี้เป็นวันที่ผมป่วยหนักป่วยรุนแรงมากก็คือผมเป็นอาหารเป็นพิษรุนแรงนะครับนี่ผมถ่ายตั้งแต่วันวันศุกร์นะฮะมาจนถึงนี่วันอาทิตย์นะฮะยังยังยังถ่ายเหลวอยู่เลยนะครับ ก็เป็นหนักแต่ตอนนี้ก็ฟื้นตัวแล้วนะครับนี่ต้องเรียนว่า เมื่อวานนี้พอจะไป กับแม่ก็ปรากฏว่าไปไม่ไม่ไหวเลยต้องให้คุณแม่นั่งนั่งรถไปเองไปแท็กซี่นะครับตรงไปก่อนเพราะว่าผม จะ จะจะล้มตอนไหนก็ไม่รู้ว่าครับเพราะเป็นหนักมากจริงๆนะครับ คราวนี้พอ ไปถึงเนี่ย ก็ได้สื่อสารกันโทรคุยกับแม่แม่บอกว่า พี่ชายนี้เป็นหนักมากแล้วก็ไม่รู้สึกตัว แล้วก็ไม่สามารถตอบโต้อะไรได้นะครับและเห็นหมอบอกว่า ได้ ดูดเอาหนองจากในลำไส้เพราะพบว่าที่ลำไส้มีแผล นะครับมัน ดูดหนองมาได้เป็นถุงเลยนะฮะซึ่งต้องผ่าตัดที่ท้อง เพื่อ จะ ซ่อมแซมอะไรต่ออะไรก็ตรงนั้นก็สุดแล้วแต่แต่ว่าเขาวางแผนว่าตอนเย็นจะจนเย็นวันเสาร์เย็นเมื่อวานจะผ่าตัดตรงนี้นะครับ คราวนี้ ผมเองก็ <coughs> ซึ่งพี่ชายผมเนี่ย <coughs> แกจะเป็นเซียนพระแกจะเป็นดูพระเก่งมากแล้วก็จะคอย support ผมโดยการเอาพระเครื่องต่างๆวัตถุมงคลต่างๆมาส่งให้ผมแล้วก็ผมก็ให้ลูกศิษย์ลูกให้ลูกค้าและลูกศิษย์เนี่ยบูชาโดยจะเป็นของพวกของแท้ทั้งหลายนะครับ คราวนี้ เรื่องมันก็มีอยู่ตรงที่ว่า ผมรู้ว่าอาการเขาหนักมาก ผมก็ ด้วยความอ่อนเพลียผมนอนทั้งวันเลยซึ่งปกติยากผมจะเป็นคนที่ไม่ไม่อย่างนั้นนะครับคือป่วยยังไงผมก็จะร่าเริงแต่เมื่อความที่เป็นหนักก็นอนทั้งวันลูกศิษย์ก็มาช่วยอยู่ที่บ้านช่วยเตรียมงานไว้ครูกัน ก็ผมก็ขึ้นไปนอนลงมาเป็นพักๆนะครับ เสร็จแล้วพอตกกลางคืนวันวันเสาร์กลางคืนวันเสาร์นะครับ ซึ่งข้ามมาจนถึงตอนช่วง ตีสามถึงตีห้าได้นะครับช่วงประมาณนั้นอาจจะตีสามตีสี่ก็แล้วกัน พอถึงข้ามมาถึงตอนนั้นเนี่ย มันเข้ามันเข้าเช้าตรู่วันอาทิตย์แล้วถูกไหมครับนะฮะซึ่ง ผมก็ได้ฝัน แต่ในฝันเนี่ยผม ผมรู้สึกว่ามันมันไม่ใช่ฝัน นะครับในฝันผมเห็นพี่ชายเนี่ย เดินมา แต่อาการที่เดินมาเนี่ยเป็นอาการเดินที่ ตาลอยไม่มองผมมองไปข้างหน้า แต่รู้ว่าเขาเดินมาหาผมแต่ไม่มองผม แต่ตั้งใจเดินมาหาและอยู่ในสภาพที่เปลือยกายแล้วก็มี ปกติเขาก็มีเนื้อมีหนังหน่อยก็รู้สึกเขาผอมลงไป นะเขาผอมลงไป คราวนี้ ผมก็ ถามเขา แล้วบอกว่าเป็นยังไงบ้าง อาการเป็นยังไงตอนนี้แล้ว ไหน ที่ หมอบอกว่าหมอจะผ่า นะครับหมอจะผ่าที่ท้องเนี่ย เพื่อตัดต่อลำไส้อะไรเนี่ยดูดหนองเนี่ยขอดูแผลหน่อยปรากฏว่าผมก็เดินรอบตัวเขา บอกเอ๊ะทำไมไม่มีแผลล่ะ และสิ่งที่ผมสังเกตก็คือว่าพี่ชายผมเพิ่งตัดผมใหม่มา ด้านข้างเนี่ยขาวขาวไปหมดเลยแต่ข้างบนก็ผมปกตินะครับอันนี้ใน ในความฝันละกันนะครับเขาก็ ไม่พูดอะไร เหมือนจะพูดอะไรผมจำไม่ได้นะครับแต่ว่าเหมือน เหมือนแทบไม่ได้พูดอะไรเลยละกันนะครับแต่ผมสิ่งที่ผมรู้สึกได้ก็คือว่า เขามาบอกลาแล้วก็บอกขอโทษอะไรเนี่ยแหละครับ ผมก็ไม่ได้อะไรแต่รู้แต่ในนั้นนะมันมันก็เข้าใจได้ประมาณเนี้ย แล้วเขาว่าต้องบอกว่าทำไมต้องบอกขอโทษเพราะว่าผมว่าเขามีสิ่งที่ทำผิดไว้กับผมเยอะ ตั้งแต่เด็กมาจนบัดนี้นะครับ เอ่อซึ่งก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะผมมาศึกษาธรรมะแล้วผมก็ไม่ไม่ไม่ดึงอะไรกลับมาคิดอีก นี้ขอว่าพอเริ่มแก่ตัวแล้วเนี่ยก็ ทำตัวดีก็แล้วกันนะครับ คราวนี้พอตื่นขึ้นมาเนี่ย ผมก็เลยโทรโทรถามบอกว่าแม่เมื่อคืน เมื่อคืนหน่อยเขามาหา นะครับแล้ว ถามหน่อย ไม่เห็นทรงผมเขาไหมเขาเพิ่งตัดมาตรงเนี้ยเกรียนขาวใช่ไหมเมื่อคืนเขามาหาหนึ่งนะ เหมือนเขามาบอกลา เขาบอกว่า ใช่เขาเพิ่งตัดผมมาและด้านข้างเนี่ยขาวเลย นะครับ อาอาการตอนนี้บอกไม่ได้รู้แต่ว่าหมอบอกว่าหมอหมอพูดเป็นนัยยะว่าถ้าอาการไม่ดีขึ้นคนไข้ไม่ลืมตาเลยไม่ตอบสนองอะไรเลยหมออาจจะต้องเปลี่ยนแผนการรักษาซึ่งคำว่าเปลี่ยนแผนการรักษาคือการดึง เอาสายอะไรออกไปเพราะก็คือไม่รอดนั่นเองดึงปุ๊บก็ตายปั๊บนะครับ ตอนนี้ยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ณ เวลาที่กำลังพูดทำคลิปอยู่อยู่ในห้อง ไอ ซี ยู นะแล้ว ผมก็ถามแม่ผมไปบอกว่า แม่ เอาแล้วที่หมอเขาบอกว่าเขา จะเจาะท้อง เขาเจาะหรือเปล่า แม่แม่บอกตกลงเขาไม่ได้เจาะอันหนิงไม่รู้เขายังไงแต่สรุปแล้วเขาไม่ได้เจาะนะหนิงบอกแม่ทำไมเมื่อคืนเนี้ย ก็คือที่หนิง ที่คุยกันอ่ากันหน่อยตอนที่หน่อยเขามาหา ปรากฏว่าหนิงหาหนิงหาแผลไม่เจอ เหมือนกันนะครับเราก็ถามว่าเอ้าไหนบอกจะเจาะก็ไม่ได้เจาะนี่ทำไมไม่มีแผลเลยก็สรุปแล้วก็ไม่ได้เจาะจริงๆนะครับ ซึ่งผมเนี่ยวันเนี้ย วันเนี้ยเมื่อกลางวันผมไปทำสังฆทานแล้วก็ทำถวายพระไตรให้เพราะว่าแกมาในสภาพที่ไม่มีเสื้อผ้าแล้วก็ ผมก็เห็นใจนะครับบาปกรรมที่เคยทำไว้ในอดีตเนี่ย ความที่แกทำไว้เยอะจริงๆผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงมันมันสุดแล้วแต่ว่าเราช่วยได้เท่าไหร่เราก็ช่วย ผมเองไม่เก็บเอาเรื่องเก่าๆมาคิด แล้วก็ทุกวันนี้ผมเปลี่ยนตัวเองด้วยธรรมะที่ทำให้ผมวางกับอะไรหลายๆอย่างไปเยอะ แล้ว ผมก็อยากเตือนทุกท่านนะครับว่า เรื่องนี้ เป็นคนใกล้ตัว มันเป็นอะไรที่เตือนให้เราเข้าใจในเรื่องของมรณานุสติกรรมฐาน ให้พวกเราเข้าใจว่า อะไรเนี่ยมันปุบปับมันไปเลยนะ แล้ว มันทำให้ผมก็คิดว่าการปฏิบัติเราในช่วงที่เรายังโชคดี เสพบุญและยังมีอายุขัยอยู่ ได้กินได้เที่ยวได้อะไร เราเราเสียเวลากันมากเหลือเกิน อันนี้ก็ถือว่าเหมือนผีมาเตือน ว่าทำไมเขายังเขาเป็นผีแล้วหรอต้องตอบว่า ผมว่าวิญญาณเขาไม่ได้อยู่ในร่างแล้ว ผมเคยเจอบางกรณี ที่ร่างนอนอยู่ แล้วก็วิญญาณก็ออกจากร่างไปแล้ว แล้วก็มีบางกรณีบางเคสที่ อาจารย์นนท์ ต้องออกไปตามหา วิญญาณของบางคน โดยมีบางท่านเนี่ย ที่เป็นใหญ่อยู่ข้างล่างนะครับช่วยท่านบอกว่าให้ทำวิธีนี้นะแล้วไปตามหา และท่านก็บอกเงื่อนไขอะไรบางอย่างมาจนอาจารย์นนท์ตามหาทั้งวันทั้งคืน จนแกเพลียมากสุดท้ายก็เจอวิญญาณดวงนั้นแล้วก็เรียกเขากลับมาเข้าร่างแต่ เรียกมาได้ เพียงแค่ ให้บอกลากับญาติกับลูกแล้วที่สุดแล้ว เขาก็ไปท่านก็ไปในวันเดียวอดีตชาติของสุภาพสตรีท่านนี้ ที่อาจารย์นนท์ไปช่วยตามหาเคยเป็นแม่ของผมเองในอดีต ผมมีความผูกพันกับท่านอยู่นะครับโอเคผมเล่าสองเรื่องในคลิปเดียวกัน ให้ให้ทราบประมาณนี้นะครับ